ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2566 ช่วงบ่ายๆ ผมก็ลุ้นว่า ผมสิถืก 24 ล้านบ่ <laughs> ถืกกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำเขาเจ้าอยู่ <laughs> ซื้อจั่งใดก็บ่ถืกครับผม <laughs> ตกแลงมาก็มาหาเก็บบักสละคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามานะครับ จากทางเกษตรโพนทองครับผม พี่ที่อยู่เกษตรโพนทองเพิ่นก็สั่งนำประจำนะครับ พอดีมื้ออื่นเพิ่นสั่งไว้ 45 กิโลนะครับ ก็เลยเข้ามาเก็บ มื้ออื่นจั่งสิไปส่งเพิ่น ช่วงนี้บักสละยังบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงปลายฤดูกาลแล้วครับผม แต่ยังพอมีให้เก็บครับ พวกใหญ่ๆ นะครับเนาะ หมากใหญ่ๆ หวานๆ กรอบๆ นะครับ ยังมีพอให้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าบางต้นก็หมดไปแล้วเด้อครับพี่น้อง <coughs> เหลือบ่หลายแล้วนะ จั่งซี้ครับ อันนี้ก็ต้นตัวแม่นะครับ แต่ว่าเราเก็บหมดแล้ว ก็เป็นบางต้นนะครับ ที่ยังเหลือ เพราะว่ามันเหลือบ่หลายแล้ว มันเก็บมาตั้งแต่เดือนพฤษภาพี่น้อง พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา นะครับเนาะ 4 เดือน 5 เดือน คาดว่าจะหมดประมาณช่วงปลายเดือนกันยานะครับ ช่วงปลายๆ เดือนกันยา หรือต้นๆ เดือนตุลาก็หมดครับผม ก็สิเข้าฤดูกาลต่อไปนะครับ การผสมเกสร การแต่งทางใบ อย่างพวกนี้แหละครับ คืออย่างจั่งซี้ก็ยังเหลือบ่หลายแล้วครับ เหลือบ่หลายแล้ว <coughs> โอ้ ฮ้อนแฮงเด้อครับพี่น้อง ค่ำๆ มาก็ยุงก็หลายหลายครับผม ก็เลยเข้ามาเก็บให้มันแล้ว จักสิแล้วบ่แล้วนะครับ 40 45 กิโลนะครับ แต่ว่าก็สิเก็บไปเผื่อแหน่ครับ ประมาณสัก 50 กว่าโล ประมาณสัก 55 โลจั่งซี้นะครับ คืออย่างจั่งซี้นะครับเนาะ อันนี้เนี่ยยังทันใหญ่นะครับ มันก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็พอดีครับ พวกเนี่ย อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็สิประมาณนั้นจั่งสิสุกนะครับเนาะ ก็เลยเข้ามาเก็บ ช่วงนี้ก็เก็บได้แล้ว ยังบ่หลายครับ เดี๋ยวจั่งสิได้ย่างเลาะอีกในสวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ย ฮ้อน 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 พี่น้องว่า มีบางท่านว่าเอาเวลาเก็บเนี่ย เฮาเอาจั่งใดว่าซั่น เฮาเก็บเอาจั่งใดว่าซั่น คืออย่างจั่งซี้นะครับ นะครับเนาะ นี่ นี่ครับก็ยังสิ เฮาก็เบิ่งนะครับเนาะเบิ่งมันสิมีหนาม น้อยๆอยู่นำ เปลือกหน่วยมันนี่ครับเฮาก็เบิ่งว่าหนามมันก็เป็นหล่มๆแน่ สีของเปลือกมันก็ แตกต่างแน่เป็นสีจางๆลงนะครับจากสีดำๆเข้มๆก็สิออกเป็นน้ำตาลนะครับเนาะหมากใหญ่ๆแน่จังซี่นะครับเฮาก็สันนิษฐานได้ว่ามันก็น่าจะสุกนะครับเนาะแต่สุดท้ายแล้วเฮาก็ต้อง แกะซิมคือเก่าครับคือจั่งซี้ นะครับเนาะ จั่งซี้ครับเฮาต้องเอามาซิมก่อนเด้พี่น้อง เฮาต้องเอามาซิมซะก่อนว่ามันโอเคบ่จั่งซี้นะครับ เดี๋ยวแกะจะข้าวกันเด้อครับพี่น้อง ชวบ แกะดูซิแกะดูซิ โอ้ย เสียงเขาก็เป็นเดียว เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง <laughs> แกะมาแล้ว นี่ครับพี่น้องแกะมาแล้วครับผม เฮาก็สิซิมเบิ่งนะครับว่า มัน หวานหรือยังมันโอเคหรือยังนะครับรสชาติเพื่อที่เฮาจะเก็บส่งให้กับลูกค้า ถ้ามันบ่แซ่บเฮาก็บ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อส่งไปลูกค้าก็โอ้ยเจอสวนเข้ามาก็โอ้ยแย่คือกันครับเราต้องซิมซะก่อนให้มันแซ่บๆลูกค้าบอกว่าแซ่บๆๆจังซี้เฮาก็โอเคภูมิใจในสวนเฮา โอเคครับ ได้การเลยบ่เนี่ย ดีแล้วครับ เก็บได้ อันนี้ก็ประมาณสัก เกือบๆโลครับ มันพอดี มันช่อบ่ใหญ่ปานใดนะครับมันออกมาปุ่มเดียว ประมาณสักนั่นละ 7-8 ขีดประมาณนี้นะครับเนาะ นั่นแหละหมายไว้หมายไว้ <laughs> หมายไว้ว่าสุกแล้ว <laughs> เวลานั้นก็ย่างมาเก็บเลย กินอีกก่อนครับเสียดาย นี่สิได้พี่น้องโอ้หวาน หวานหอมอีหลีครับผมสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวพายางไปซิมอีกจักผัวกัน ทางใดมีเนี่ย จะได้ซิม แซ่บๆไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะครับท่านที่ สนใจที่จะปลูกนะครับบ่ว่าจะเป็น ต้นกล้านะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อครับเด้อเฮาก็ยังมีต้นกล้า จำหน่ายให้กับทุกท่านที่สนใจนะครับเนาะ หรือว่าท่านที่ปลูกอยู่แล้วนะครับเนาะต้องการ สอบถามเกี่ยวกับการดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ตัดแต่งทางใบจังใดตัดแต่งแขนงจังใดนะครับเนาะก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อครับเด้อทางสวนเฮาก็ยินดีครับผม หรือท่านสะดวกนะครับเนาะท่านจะมาสวน แล้วก็มาสอบถามพร้อมกับให้ผมสาธิตให้เบิ่งอันนี้ก็ยินดีนะครับเด้อแต่ขอเป็นวันหยุดนะครับเนาะวันหยุดราชการนะครับเนาะก็ยินดีครับผมยินดี ก็เข้ามาได้เลยครับทักเข้ามาได้เลยครับทางเฟซก็ได้นะครับเนาะ สวนไออุ่นรักษ์เกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่าจะเป็นทาง เบอร์โทร 0875817719 หรือไลน์ ID ตัวนี้เลยก็ได้ครับ แอดไลน์ ID เข้ามาก็ทักสอบมาทักเข้ามาสอบถามได้ ช่องทาง YouTube ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไป เมืองนะครับเนาะฝากไปเมือง หรือว่าจะติดต่อมาช่องทาง YouTube ก็ได้ครับ แต่ว่าผมบ่อยากแนะนำผ่านทางเฟซปานใด <laughs> พี่น้องก็ฮู้กันครับผม เนี่ยพวกนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยมันก็อยู่มืดแท้เนาะเออนี่ สังเกตสีนะครับ สีมันก็จางๆลงแน่นะครับน้ำก็เริ่ม นอนๆนะครับเนาะทีนี้เราก็สิ เอาออกมาซิมเมืองเออมาแล้ว นี่ มาแล้วครับผมมาแล้วซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อนแกะก่อนเด้อครับ ซิมก่อนเก็บซิมก่อนเก็บเด้อพี่น้องเด้อแกะก่อนเด้อ เวลาเรามาเก็บบักสละเราต้อง ใจเย็นๆพี่น้องฟ้าวหลายเดี๋ยว รสชาติที่เก็บไปมันบ่ค่อยถูกปากปานใดเนาะ เราต้องมาใจเย็นๆซิมไปเรื่อยๆซิมไปซิมมาก็อิ่ม <laughs> อยากหัว นี่ หน่วยนี่เนี่ยได้มาสองกีบเด้อพี่น้อง สองกีบก็สิมีสองในนะครับเนาะในมันเฮาไปตกเฮาไปเพาะกล้าได้พี่น้อง หอม พี่น้องได้กินอยู่บ่ครับ <laughs> กินไปนำโทรศัพท์ก็พอแล้วเนาะ สุดยอดเลยดีพี่น้องดมมึง ดมมึงครับ เป็นไงโอเค หอมแม่นบ่ครับ โอเคครับผม หอมครับ แกะออกมาแกะเปลือกออกมาได้กลิ่นหอมเลยนะครับเนาะถือว่าสุดยอดมากเลยชิม อือหือ อืม สุดยอด จริงๆ ถ้าซิมแล้ว กินทุกใน กินทุกเนื้อ กินทุกเนื้อ ทุกกีบ ทุกหมากเนี่ย โอ้ อิ่มแฮงเด้อพี่น้อง โอ้ ท้องแตกเลยครับ แต่นี่เสียดายนะครับ มันแซ่บครับ จั่งใดล่ะ กินมันซะ เสียดาย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สรุปตัวนี้ก็คือ เก็บได้พี่น้อง ตัวนี้ก็สุกแล้วเก็บได้ครับผม ในนี่ก็ประมาณสัก 2 โลกว่าแล้วครับ ชิวๆ สบายครับ มื้อนี้เก็บประมาณสัก 45 โลตามออเดอร์ เผื่อไปแหน่จัก 10 โลนะครับเนาะ เป็น 55 โล <sighs> เฮ้ย ซิมยาวไป ซิมยาวไปพี่น้องเอ้ย แซ่บ <laughs> ครับผม สุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สุขุสุคนที่เฮ็ดสวนครับผม เลิกงานประจำมาเฮาก็เข้าสวนนะครับเนาะ จั่งซี้แหละครับ วิถีชีวิต อย่าไปคิดหลายนะครับเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ เด้อครับ ให้กำลังใจสุคนครับผม สำหรับมื้อนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ